สวัสดีค่ะ พบพ้อกับเหม่งแดงชาแนลเนาะค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้พาหากินยามแลงคือเก่าค่ะ มาหาเห็ดเนาะค่ะ มาหาของหอมๆ <laughs> ค่ะ มาลุ้นนำกันเลยค่ะ ว่าหนูแดงกับบ่าวเหม่งจะหมานบ่น้อจ้าพี่น้องจ้า
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ มาครับ หนูแดงพ้อแล้วครับ
จุ่มงามๆ เลย
ดอกจุ่มสวยๆ ครับ
จ้า
โอเค
หอมแฮง
หอม ดอกแรกแหกหมานครับผม
ทำผลก่อน
ใส่ โอ้ เต็มไหม โอเค มา ดอกบาน
ๆ ดอกบาน พอราคาเพิ่น
งัดเลย
จ้า
สวยครับผม สวยส่ำนี้แหละ มันแล้งครับ
มันแล้ง
มาครับ เอาอีกครับ
โอ้ย กลิ่นหอม
หอมเลยเนาะ โอเค ไปต่อครับพี่น้อง ไปลุ้นกันอีกครับ ว่าจะหมานจะเต็มตาไหมวันนี้ เย็นนี้จะเต็มตาหรือเปล่า มาลุ้นกันครับพี่น้อง เฮ้ยพี่ พอแล้ว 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 ตูมสวยๆ เลย มา โอ้ เกือบสวย มันแหววพูดอันหนึ่ง เห็นบ่นั่นดอกใหญ่ๆ นะ เอาครับ
ถ่ายรูปยังไง
เอาครับ
โอ้ย ไปจ้า
ไป มาพี่ครับบัดนี้ สวยๆ เอาไม้ออก สิถ่ายรูปให้
เดี๋ยวก่อนได้จ้ะ
เอาเก็บเลยครับ เก็บเลย
นี่จ้ะ
โอเคครับผม ไป ไปกันนี้ครับ แหกหมานแล้วครับมื้อนี้ สี่ห้าดอกซ้อนเลยครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ พ้ออีกแล้วครับ ดอกบานเพอเวอร์
ว้าว
เอาครับ ดอกบาน
ดอกบาน ใหญ่แฮงจ้ะ
ไป
ไปต่อจ้ะ
ไปอีกครับ พ้ออีกครับ มา ดอกบานครับ ดอกบาน อยู่ไส โอ้
เวอร์วังอลังการ ถ่ายรูปนะ
อึ๊บ อ้าวครับ เชิญเก็บครับ โอเค ไป สวยๆ เลยครับ ไป หาเบิ่งก่อนครับ พ้ออีกแล้วครับ โอ้ ดอกตูม สวยสวยสวย เอา ไป ทางพี้ สองตูม แม่นบ่วะ สองแล้วเหรอ สองอยู่ นี่
นี่มัน
แม่นบ่
เห็ดข้าวแป้ง
เอาแต่เห็ดไข่ คือเก่าแหละ เห็ดคือเก่า
อันนี้เห็ดไข่ นี่เห็ดไข่อยู่จ้ะ นี่
พ้อดอกบานแล้วครับ แตก ดอกแตก หมดลิ้น หมดลิ้น กัดเจ็บ โอ้ย กัดจ่อย บาน ดอกบานๆ ครับผม นี่ไหนบ้าง เอา เก็บเลย โอเคครับผม ไป ไปกันต่อครับ หมูแดงพ้ออีกแล้วครับผม ใส่ โอ้ บาน ฝนตกใส่บ่ เกือบเสีย ฝนตกบ่แฮงครับ นี่ ดอกเกือบเสียเนาะ เสียดายอยู่ครับผม
แข็งอยู่จ้ะ
ไป ลุยต่อครับพี่น้อง เกือบเสียแล้วนี่ครับ มา เก็บ
แข็ง เอ้ย
ได้บ่
ได้อยู่จ้ะ ดอกมันแข็งอยู่
เอา ไป ลงตา มา เอามาพี่ เปิดตัวนี้ออก แบกออกมา เห็นบ่ นี่ มาเก็บเลย ไป มา ดอกบาน ดอกสวยๆ ครับ
ขาวจั๊วะ
มาครับ เริ่มจะได้ไต่แบตแล้วครับ เอา เห็ดผึ้งหวานครับ
สองดอก
สองดอก ดอกสวยๆ ครับ เอา ลองหาหมู่มันก่อนครับ ไปครับ อีกสองดอกครับ เขาเหยียบป่ะ โอเคครับ ครับ อีกสองดอกครับ คู่กันเลยครับ สวยๆ ครับ ไป มา มา พอดอกบาน เอาเปิด เปิด พี่
จ้า
ไป
แข็ง
นี่บ่ ดอกเดียวโดดๆ ไปครับ มาครับ เห็ดผึ้งครับ
เห็ดผึ้งขม
เห็ดผึ้งขม เก็บเรียบครับ
ดอกหนึ่ง
เอา สวยๆ ครับ บานนะครับ ไหน หนึ่ง สอง เอา
อันนี้อีกสอง แข็งแฮง ดอกนี่แข็ง
ดอกกำลังสวยเลยครับ นี่ นี่อันหนึ่ง พี่ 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 เห็นบ่ เนียนเนียน สอง
นี่จ้ะ สองอัน
พี่ พี่
โอ้ย
นี่เต็มเลยนี่
ออกเป็นหมู่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวกระตากัน
เต็มเลย เต็มเลย เก็บเห็ดไข่ เอาเห็ดไข่ดอกนี้ก่อนไปยัง มา เอาเห็ดไข่ดอกนี้ก่อนครับ พอเห็ดไข่ลงมาเบิ่งเห็ดไข่ ได้เห็ดเผิ้งครับ
จุ่มงามๆ เลยจ้ะ
สวยๆ ครับ ไป ไปเอาตัวผุ่นต่อครับ เห็ดเผิ้งครับ
เห็ดเผิ้ง มันเหยียบแล้วติ
อะไร
เห็ดเผิ้งเนาะ
เมียนบ่
แต่มันอยู่ทางนี้เลย นี่อยู่เลย
เก็บนี่ไง นี่ไง เอา
ขมดง นี่จ้ะ
ขมหรือหวานบ่ซีมเบิ่ง ไปทางพี้ครับ ยาวๆ เลยครับ เปิดออก เอาครับ เก็บยาวๆ เลย มา
นี่จ้ะ
บานหมดเลยเนาะ
เสียดาย
เสียดาย
อันเน่าก็มีเด้
เน่าก็มี ไปครับ เห็ดระโงกครับ เดี๋ยว ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน สวยๆ เลย สวยๆ ครับ เอา เห็ดระโงกมาจังได๋นี่บัดนี้ กกนั่นสิบ่ออกบ่ กกใหม่ กกอันนั้นน่ะ กกเก่าเฮานั่นแหม เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะ ไปครับ เก็บเห็ดผึ้งอีกครับ พอแล้วครับ เปิด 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 เปิดออก เปิดออก นี่ เอาเก็บ
จุ่มใหญ่แฮง โอ้ย ขาหักเลย
ขาหัก บ่เป็นหยัง เอาไป
ค่ะ อุ้ย อันนี้ดอกเน่า
ไหน นี่ โอ้ มีคนเห็นเนาะ
อย่า เน่า เน่าเลยครับ เลยค่ะ
มีเสือ เป็นเสือไปครับ ใส่ ฮอยเหยียบบ่ เปเล็ดแปด เอา
บ่มีคนเข้ามาแล้ว
ครับ <coughs> ตูมครับ พูนกระตุ่มหน่อย ข้างในมันครับ ไป เดี๋ยวผมจะเข้าไปเก็บครับ เอา ผึ้งหวานครับ เห็ดผึ้ง โอเคครับ พี่ ตัวนี้เห็ดหยัง เห็ดปวกบ่ เห็ดปวก อย่างหนึ่ง ไป โอ้ นี่ได้ดอกใหญ่ พอดอกใหญ่แล้ว เลย เดี๋ยวเก็บเลย เดี๋ยวไปตัดข้างบน นี่ครับ เอา โอ้ ไม้ติ่ม เดี๋ยวเก็บให้
ค่ะ
มาครับ
หมานอยู่เด้อค่ะ พี่น้อง ได้เกือบเต็มตาค่ะ
สวยๆ ครับ
เห็ดไข่ เห็ดระโงก เห็ดผึ้งค่ะ
ไป ลาพี่ลาน้องเมือซ่านครับ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเข้าไปรับชมคลิปใหม่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ อากาศก็เริ่มมืดแล้วครับ ไป พาพี่น้องเมือเฮือนเมือซ่านครับ